เสื้อสีขาวคะ
โอ้ฉันดับไปอีกครึ่งชั่วโมง ฝนตกพี่น้อง เข้าไป ฝนตกแรงมากเลยทุกคน โอ้ยผม เฮ็ดมามื้อนี้ตัดไอ้ สะใดมามื้อนี้ป้ารถคันนั้นโดนหีบนะ ตกแรงมากค่ะทุกคน ฝนตกตอนนี้พัทยา พี่น้องสวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะตอนนี้ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เรากำลังอยู่อเมซอนซอย7เด้อพี่น้อง ฝนตกแรงมากเลยจ้า
ลูกสาวไปไหน
หึ
แม่ลูกสาว
พี่น้องฝนตกแห้งแห้งพัทยาตอนนี้ เย็นชื่นใจพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อ เพื่อนๆก็กดติดตามมานะขอบคุณหลายๆ สวัสดีทุกคนเด้อจ้ะ ตอนนี้พัทยาฝนตกแห้งๆพี่น้อง
คนดูนะ
หึ พี่น้อง อย่าลืมเข้าไปติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อเด้อพี่น้องเด้อ คันว่า คลิปนี้ พี่น้องชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้อง เอ้ย ปิดไฟแล้วเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่พัทยาจอมเทียนเด้อพี่น้อง เสียงก็บ่มีมันเป็นอิหยัง